สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มีข่าวนะครับหลายข่าวนะครับประมาณ 4-5 ข่าวที่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังนะครับ สำหรับข่าวแรกนะครับก็เป็นข่าวที่สื่ออังกฤษนะครับก็ออกมารายงานว่าทีมของเรานะครับให้ความสนใจคาร์ลอส บาเลบานะครับเป็นกองกลางสโมสรของไบรตันในปัจจุบันนะครับ สำหรับมิดฟิลด์แคเมรูนนะครับย้ายจากลิวไปเล่นให้กับไบรตันเมื่อปี 2023 ครับโดยในฤดูกาลนี้นะครับก็ได้โอกาสลงสนามทั้งหมด 10 เกมจากทุกรายการนะครับพร้อมผลงาน 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ครับ ล่าสุดนะครับ Talksport เผยว่าปืนใหญ่กำลังจับตามองบาลิบาแบบใกล้ชิดครับ และยังให้ความสนใจกองกลางวัย 20 ปีในฐานะเป้าหมายแห่งอนาคตครับ โดยปัจจุบันนะครับบาลิบายังคงมีสัญญากับเดอะซีเกิลนะครับจนถึงกลางปี 2028 นะครับโดยในฤดูกาลนี้นะครับนักเตะนะครับได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นครับ ทำให้เชื่อว่าสโมสรนะครับผลักดัน สถานะของบาลิบานะครับมากกว่าที่ผ่านมาครับ ทางด้านทีมปืนใหญ่นะครับพร้อมจับตามองตลอดทั้งฤดูกาลนะครับโดยสื่อของอังกฤษมีการคาดกันว่ามีโอกาสที่ทีมปืนใหญ่นะครับจะลองเข้าหานะครับเมื่อจบฤดูกาลนี้นะครับ ข่าวต่อมานะครับ เอมานูเอล เปอร์ตีนะครับก็ออกโรงนะครับสกิดพอบ็อกบาให้ย้ายไปร่วมทีมปืนใหญ่เพื่อกลับมามีอนาคตที่ดีในการ ค้าแข้งอีกครั้งนะครับ สำหรับพอบ็อกบานะครับจะกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดในวัย 32 ปี ผมจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เห็นเขายิ้มเมื่อใดเปอร์ตีกล่าวกับเจฟเบตนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของเอมานูเอล เปอร์ตีนะครับ ตามบทสัมภาษณ์นะครับเปอร์ตีกล่าวไว้ว่าบ็อกบานะครับอยากจะล้างแค้นเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองและแฟนบอลทั่วโลกก็คงคิดกันว่าเขาเล่นในระดับสูงได้เขายังไม่จบแค่นี้แน่นอน ทีมชาติฝรั่งเศสคิดถึงเขาเขาทำงานหนักมากเพื่อกลับมาฟิตสมบูรณ์ ผมรู้จักคาแรคเตอร์ของพอล ป็อกบาผมรู้ว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อกลับมาลงสนาม พูดตามตรงทีมปืนใหญ่ควรเดิมพัน 100% ในการเซ็นสัญญากับป็อกบาเขาจะทุ่มสุดตัวในสนามเขาจะใช้เวลา 2-3 สัปดาห์เพื่อกลับมาฟิตสมบูรณ์แต่เขาก็จะกระตือรือร้นอย่างมากที่จะล้างชื่อตัวเองเขามีแรงจูงใจที่ประเมินค่าไม่ได้สำหรับผู้จัดการทีมอย่างมิเกล อาร์เตต้า ป็อกบาเหมาะกับกองกลางของปืนใหญ่อย่างสมบูรณ์แบบเขาสูงแข็งแกร่งและมีความคิดสร้างสรรค์มากเราทุกคนรู้ดีว่าป็อกบามีดีแค่ไหน เขาแค่ต้องการความมั่นใจผมคิดว่ามิเกล อาร์เตต้าและทีมปืนใหญ่สามารถมอบสิ่งนี้ให้กับเขาได้ สำหรับมิดฟิลด์วัย 31 ปีนะครับถูกลดโทษแบนนะครับจาก 4 ปีเหลือ 18 เดือนนะครับจากฐานความผิดใช้สารกระตุ้นหลังจากยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอนุญาโตตุลาการของกีฬานะครับ สำหรับข่าวต่อมานะครับกูรูคนเก่งนะครับของ BBC Sport ได้ออกมาฟันธงนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกของสัปดาห์ระหว่างทีมนิวคาสเซิลกับปืนใหญ่เขานะครับได้ออกมาวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับไว้อย่างน่าสนใจว่า น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะดุเดือดนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์อื้อฉาวขึ้นนะครับเมื่อปืนใหญ่มาเยือนเซนต์เจมส์พาร์คในฤดูกาลที่แล้วนะครับและแพ้นะครับไปด้วยประตูที่น่ากังขาของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ สำหรับทีมสาลิกาดงนะครับไม่ชนะเกมลีกมาแล้ว5เกมติดต่อกันครับแต่พวกเขานะครับโชคไม่ดีนักนะครับในช่วงเวลานั้น พวกเขาสร้างโอกาสได้มากมายครับแต่ทำประตูได้ไม่มากพอ ผมเป็นห่วงปืนใหญ่ในจังหวะพื้นที่สุดท้ายเช่นกันเพราะว่าพวกเขาใช้โอกาสได้อย่างสิ้นเปลืองมากๆเดอะกันเนอร์จำเป็นต้องชนะในเกมนี้เพื่อเกาะกลุ่มจ่าฝูงอย่างทีมแมนซิตี้แต่สัญชาตญาณของผมบอกว่าทีมนิวคาสเซิลจะได้อะไรบางอย่างจากในเกมนี้ และผมทายว่าพวกเขาจะมีผลเสมอกันโดยคริสตันนะครับฟันธงว่านิวคาสเซิลจะเสมอกับปืนใหญ่ด้วยสกอร์ 1-1 ครับข่าวต่อมานะครับเป็นเวอร์จิล ฟานไดนะครับแนวรับของทีมหงแดงออกมายอมรับว่าเขานะครับรู้สึกชื่นชมวิลเลียมซาลิบาแนวรับของปืนใหญ่นะครับว่าเป็นนักเตะที่มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ โดยนะครับเซนเตอร์แบ็กชาวดัชแมนนะครับเป็นนักเตะที่รักษามาตรฐานการเล่นโดดเด่นมาตลอด 9 ปีที่ลงสนามในพรีเมียร์ลีกนะครับให้กับทีมลิเวอร์พูลนะครับ โดยในรายการพอดแคสต์ของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับเกี่ยวกับแนวรับรุ่นใหม่นะครับที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดและฟานไดนะครับชื่นชมดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของปืนใหญ่นะครับ โดยฟานไดนะครับให้สัมภาษณ์ไว้ว่า วิลเลียมซาลิบานะครับอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาการเล่นที่ดีมากเขาเป็นคนแรกที่ผมเลือกในใจเขายอดเยี่ยมมากและกำลังทำผลงานได้ดีหากวัดในช่วงอายุที่เท่ากันกับผม ไม่ได้อยู่ใกล้เคียงกับสถานะที่เขาเป็นอยู่ในเวลานี้เลยนั่นคือความสวยงามของฟุตบอลผมชอบนั่งดูกองหลังคนอื่นลงสนาม และศึกษาวิธีการเล่นของพวกเขาเพื่อนำมาปรับใช้ในเกมของตนเองไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็ยังคงสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาฟานไดกล่าวนะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับมิเกลอาร์เตต้านะครับออกมาบอกว่าเขานะครับรู้สึกพอใจกับปืนใหญ่ในชุดผสมนะครับว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับและก็ชื่นชมเอ็นวาเนรี่นะครับว่ามีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องครับ มิเกล อาร์เตต้านะครับผู้จัดการทีมของปืนใหญ่กล่าวหลังเกมบุกเอาชนะเปรสตันนะครับ 3-0 ในเกมคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ โดยทีมปืนใหญ่นะครับได้ 3 ประตูจากกาเบรียล เจซุส อีธาน เอวาเนรีแล้วก็ไคฮาแวตนะครับพร้อมกับเป็นการประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของทอมมี่ เซตฟอร์ดแล้วก็เอเดน เฮเว่นนะครับสองดาวรุ่งของทีมโดยบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้านะครับกล่าวไว้ว่าก่อนหน้านี้พวกเราพูดถึงการลงเล่นด้วยความกระตือรือร้น ลงเล่นด้วยทัศนคติที่เหมาะสมและมุ่งมั่นในการแสดงผลงานผมพอใจอย่างมากเราทำสำเร็จกับการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายและนอกจากนี้เจ้าตัวนะครับยังได้กล่าวถึงฟอร์มการเล่นของอีธาน เอ็นวาเนรีกองกลางดาวรุ่งที่ผลงานโดดเด่น กับการทำ1ประตูในเกมนี้ครับพร้อมกับทำไปแล้ว3ประตูในคาราบาวคัพครับ โดยอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ว่าเขาเคยทำแบบนี้แล้วในการซ้อมเมื่อวานนี้เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถสูงมากและมีทัศนคติที่ดีอยู่รายล้อมไปด้วยนักเตะที่ใช่ และแน่นอนเรากำลังพยายามทำให้แน่ใจว่าเขาจะเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องแบบทีละก้าว แต่ก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวยังมีอีกหลายคนที่อยู่ในขั้นตอนนี้และอีธานกำลังพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็ว ผมมีความสุขกับเขา เขาต้องการบอลทุกจังหวะที่มีโอกาสเขาดูสงบนิ่งมากกับวัยเพียง 17 ปีมิเกล อาร์เตต้ากล่าวนะครับ ครับผมและทั้งหมดนะครับเป็นข่าวนะครับของประจำวันนี้นะครับ ถ้าถูกใจหรือว่าอยากฟังข่าวใหม่ๆในทุกวันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับของช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ